สวัสดีค่ะ มาพบกับ Home Buyers Talk และหญิง มาลิลีกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ EP ที่ 21 แล้วค่ะ หญิงจะมาทอล์กให้คุณผู้ชมฟังค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้บ้านหรือว่าคอนโดราคาโปรโมชั่นเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง หลายๆคนนะคะน่าจะเคยเห็นเวลามีโฆษณาหรือว่าเห็น ad ต่างๆเนี่ยราคาเริ่มต้นเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าพอไปซื้อจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าราคานี้ไม่มีแล้วค่ะ ขายไปแล้วหรือว่าหมดไปแล้วค่ะ วันนี้ค่ะหญิงจะมาบอกวิธีว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นเจ้าของบ้านหรือว่าคอนโดในราคาโปรโมชั่นค่ะ แต่ก่อนอื่นมาทำความรู้จักดีกว่าว่าราคาโปรโมชั่นคืออะไรค่ะ ราคาโปรโมชั่นนี้นะคะก็คือราคาพิเศษ ราคาเริ่มต้น หรือว่าราคาที่ถูกที่สุดในโครงการค่ะ แน่นอนว่าคนที่มีงบประมาณในการซื้อบ้านซื้อคอนโดที่จำกัดนะคะ ต้องอยากได้เป็นเจ้าของราคาพิเศษนี้ค่ะ และอย่างที่บอกไปว่าเป็นราคาพิเศษค่ะ ก็จะต้องมีจำนวนยูนิตที่เรียกได้ว่าจำกัดนะคะ บางโครงการเนี่ยมีแค่ 1-2 ยูนิตนะคะ หรือว่า 3 ยูนิต แต่ว่าบางโครงการอาจจะมีถึง 10 ยูนิตก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละโครงการนะคะ แล้วบ้านหรือว่าคอนโดราคาโปรโมชั่นเนี่ยเขาเอาตำแหน่งไหนแปลงไหนมาทำโปรโมชั่น ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านแนวราบนะคุณผู้ชม ก็คือจะเป็นบ้านที่มีเรียกได้ว่าเป็นจุดด้อยของตำแหน่งนั้นๆค่ะ แน่นอนว่าเวลาพัฒนาโครงการใหญ่ๆนะคะ ในการวาง master plan ต่างๆเนี่ยจะต้องมียูนิตที่มีข้อด้อยอย่างเช่น ขนาดที่ดินเล็กที่สุด หรือว่าอยู่ไกลส่วนกลางมากที่สุด อยู่ท้ายซอยอะไรแบบนี้นะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ หรือว่าบางแปลงอาจจะอยู่บริเวณทางสามแพร่ง อันนี้โครงการเขาก็จะนำมาจัดโปรโมชั่นทำราคาที่ถูกที่สุดนะคะ แต่ถ้าเป็นคอนโดนะคะยูนิตที่โครงการเขานำมาจัดโปรโมชั่นเนี่ยก็คือยูนิตที่มีจุดด้อยเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นนะคะ อยู่บนชั้นที่เตี้ยนะคุณผู้ชม ได้ความเป็นส่วนตัวน้อย ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ห้องขยะ หรือว่าใกล้ลิฟต์หรือว่าเป็นห้องที่มีไซส์เล็กที่สุดในโครงการ อันนี้โครงการเขาก็มักจะนำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำคัญค่ะ ถัดไปถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ราคาโปรโมชั่นนี้ต้องทำยังไงบ้าง อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละโครงการเลยนะ หลักๆค่ะจะมี 2 วิธีก็คือวิธีแรกนะคะ โครงการเขาจะให้ราคาโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่มาจองก่อนมาซื้อก่อนนะคะ เรียกได้ว่า first come first serve มาก่อนได้ก่อนค่ะ อันนี้แล้วแต่ความเร็วของแต่ละคน แต่ว่าก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ จะใช้วิธีการจับสลากค่ะ เน้นว่าใครที่สนใจราคาโปรโมชั่นเนี่ยมาลงทะเบียนไว้เลย หรือว่า วางเงินจองในยูนิตที่โครงการเขาทำโปรโมชั่นนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นโครงการเขาก็จะเซตวันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นวัน grand opening หรือว่าวัน presale หรือวันอื่นๆก็ตามนะคะ ว่าเขาจะจับสลากสำหรับแปลงโปรโมชั่นหรือว่ายูนิตพิเศษเนี่ยในวันไหน ซึ่งทุกคนที่มาลงทะเบียนจองนะคะ ก็จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของห้องหรือว่าบ้านในราคาโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ หลักๆก็จะมี 2 วิธีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเห็นราคาโปรโมชั่นตามป้ายโฆษณาต่างๆเนี่ยหลายๆคนบอกว่าพอเดินเข้าไปแล้วราคาโปรโมชั่นมักจะไม่มีแล้วค่ะ นี่เป็นวิธีหนึ่งนะคะที่คุณจะได้บ้านหรือว่าคอนโดในราคาโปรโมชั่นค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคุณผู้ชม ตอนโครงการเขาใกล้จะโซเอาหรือว่าใกล้ปิดโครงการนะคะ อย่างเช่นยูนิตสุดท้ายแล้ว 2 ยูนิตสุดท้าย 3 ยูนิตสุดท้าย อันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ราคาโปรโมชั่นค่ะ บางโครงการนี้นะ ได้ราคาพิเศษกว่าตอนเปิดขายครั้งแรกก็มีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโอกาสของคนซื้อบ้านที่จะได้ราคาโปรโมชั่นนะคะ หลักๆก็จะมีอยู่ 2-3 วิธีนะคะคุณผู้ชม แน่นอนว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อบ้านซื้อคอนโด แล้วก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะได้บ้านหรือว่าคอนโดราคาโปรโมชั่นค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ